โอ้ยป้า เออ มึง งามคักพี่น้องเอ้ย ปื้ย มาเจอของดีอีกแล้วเจ้าค่ะ เห็ด <laughs> สวยป้าไปเดินทำไมตรงนั้นล่ะ นี่ งาม งามอลามตาพี่น้อง มึงเนอะอาจจะแนมบ่ เห็นแล้วก็อดบ่ได้พี่น้องเก็บกันบัดนี้พืชกำลังงามค่ะ เอาหมวกมาป้ามาใส่นี่ เข้าได้ไหมระวังหนามกุหลาบเนี่ย <laughs> ป้าแอล <laughs> นี่ไม่มีอะไรใส่นะคะ
มาเจอ
อย่าตามมาว่า
มาเจอข้างทางมาเจอข้างทาง
เจอข้างทางอย่าตามมาว่าอาวุธไม่พร้อมนะจ๊ะ นี่ คนไทย มาด้วยเจอด้วยบังเอิญใช่ไหม ไปเอา
ใช่บังเอิญเจอบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอ
อุ้ยโพแลนด์อ่ะเยอะแยะอุ้ยโพแลนด์
ใช่ไหม
อุ้ยโพแลนด์อุ้ยโพแลนด์
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอร่อยถ้าถ้าเห็ดมันแห้งนะ มันแห้งแล้วเอาไปแช่น้ำมันสิเหนียวหนึบหนึบเนาะมันสิแซ่บมันสิหนึบ เห็นไหม พี่น้อง เนี่ยมันแห้งแห้งในต้นเลย น่ะ เยอะมากเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพูนคักแน่ อันนี้ไปอุ้ย นี่จ้า เก็บต่อเก็บต่อ เฮ้ย ไปงานศพเพิ่นมาเนาะก็เลยแวะข้างทาง เพิ่งเฮ้ย งามคัก ได้สิปีนขึ้นได้สูงๆพุ่นน่ะพี่น้อง เออสูงคัก
เอานี่แสะเอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งป้า มัน สูงคัก นี่มาเอาตัวต่ำๆนี่ โอ้ยงามคัก ดอกบางไงเนี่ย น้องปาดพี่น้องเลย เฮ้ยให้มันคัก อืม นี่ เก็บ เก็บจ้ะไปเก็บเก็บพี่น้อง